ようこそ、先生。今日も一緒に正義のために頑張りましょう。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Blue Archive part ที่ 12 นะครับนะ มันมีจดหมายส่งมาด้วยแหละ รู้สึกว่าจะเป็นเพชรนะ บอกว่า ระบบของคูปองนั้นใช้ไม่ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ น่าจะเป็น อ๋อ 600 นี่ก็คือค่าสนับสนุนการลง raid boss นะครับนะ
ようこそ、
ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
先生。今日も一緒に正義のために頑張りましょう。
ผมเปิดทีละ1อันให้ดูเลย ตู้ปกติเพราะว่าอยากได้ตัวอื่น ตัวละครที่อยากจะได้ก็มีชุน กับ อิโอริจัง ชุนมีไหม จริงๆเอาแค่ชุนจังก็พอละ ชุนยังไง มา ขอให้ได้แค่ชุนจัง เปิดดิ ถ้ามันจำเป็นเลย ไม่ได้ หรืออาจจะได้ก็ได้นะ มันอะไร มันไม่แน่นอนเลยเกมนี้เนี่ย โอเค เพราะว่าเคยเปิด เปิดเล่นๆ
小さいからってなめないで。
ก็ดันได้เฉยเลย คือเปิดเล่นๆ1 ตัว
将来性はものすごいんだから。
ก็เลยได้ไอ้ Mashiro กับ Mashiro แล้วก็ ฮารุนะจังอ่ะ คือจะเปิดแค่ <laughs> เอาไอ้แต้มไปแลกของอ่ะ นั้นได้3ดาวเฉยเลย ก็เลยอยากจะลองแบบโชว์ดวงดูหน่อยสิ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
แต่ก็ไม่ได้
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
มาเปิดโชว์เปิดไม่ได้เฉยเลยเถอะ พื้นหลังมันมีตั้ง3สีอ่ะ มันต้องได้ดิ แต่ก็ไม่ได้อ่ะ แย่จัง
小さいからってなめないで。
ใส่ต้องแอบไปเปิด
将来性はものすごいんだから。
มันถึงจะได้3 ดาวแล้วก็2ดาว ได้แค่1ดาวรัวๆเลยอ่ะ ดูดิ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วแบบนี้ อ่าฮะ
本の中の物語のように私たちの物語が始まります。
อันสุดท้ายแหละ ต้องได้ที่แน่ เฮ้ย เขียนชื่อเลยเนี่ย เผื่อมันจะได้ เพราะมันต้องเขียนชื่อมันที่จะได้ นั่นไง ไม่ได้เฉยเลย โอเค
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
จำนวนเปิดเท่ากับ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ก่อนแพทนี้แหละ
ようこそ、先生。今日も一緒に
ตอนนี้มาชิโร่ แล้วก็โนโนมิ
正義のために頑張りましょう。
มันค่าความสัมพันธ์เนี่ย ค่าสายใยในระดับสายใย เกินมาแล้วนะ Mashiro ใช้ เท่าไหร่อะใช้8แล้วก็ Nonomi ใช้5โอเค แต่ก่อนหน้านั้นขอเคลียร์ในเรื่องก่อนแล้วกันนะไป
お待ちしておりました。すぐにでもご命令を。雨降るのかな？
รับรางวัลอารีนา25กับอีก90ไปเถอะ ไม่ได้มาเล่นอยู่ก็แพ้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ป้องกันแพ้เหรอป้องกันชนะป้องกันแพ้ป้องกันชนะ แล้วก็แพ้รัวๆเลยโอ้ไม่ใช่โจมตีอันนี้มันโจมตีนี่ป้องกันแพ้ว่ะแย่จัง แสดงว่า ไม่สิไม่รู้ว่ามันจะตกอันดับยังไงตกอันดับจากการที่แพ้คนที่มาตีเราหรือว่า ไอ้คนที่มาตีเราจะซ้อนที่อันดับก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ยังสงสัยอยู่ เอาล่ะจากในเรื่อง part ที่แล้วนะคือเราไปปล้นธนาคารมาแล้วก็กลับบ้านมา เอาละแล้วยายพวกอารุก็ไปกินราเมงอ่ะ บทที่18ไอตอนที่18ไม่ใช่เพื่อนกันสักหน่อย มาแล้วจะทานให้อร่อยเลยค่ะ คนละชามกันเลย <laughs> เราจะอู้ฟู่กันแบบนี้ได้ด้วยเลยอย่างนั้นเหรอคะเนี่ยเฮ้ย ก่อนนะมีเงินเป็นร้อยล้านก็ต้อง มีเงินกินข้าวซะหน่อย <laughs> ไม่ใช่เอาไปใช้แบบ ฟุ่มเฟือยนะ เพื่อนๆของโรงเรียนอบิดอสกันสินะ ถ้าไม่อิ่มก็บอกได้กันนะ ราเมงอร่อยกันขนาดนี้นะแต่ทำไมขายไม่ดีเลยล่ะน่าเสียดายจัง เพราะว่าทำเลไม่ดีหรือเปล่านะ มาอยู่ในเขตโรงเรียนที่จะล้มละลายแบบนี้ แค่อร่อยก็พอแล้วนะเอาละมากินกัน ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เพื่อนกันสักหน่อย <laughs> อะไร What ฮะ อ๋อ เมื่อกี้ไอ้ เจ้าของร้านบอกว่าเป็นเพื่อนกับอาบิดอสใช่ไหม <laughs> ไอ้พวกนี้ก็คุยกันอาลูกมาแทรกว่าไม่ใช่หรอก น่าจะเป็นเพราะทำเลไม่ดีแล้วมั้งก็ไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่ใช่อะไร <laughs> ไม่ใช่เพื่อนกันสักหน่อย อะไรกันเนี่ย ฉันรู้ว่าปัญหาคืออะไร รู้แล้วว่าอะไรที่มากวนใจร้านนี้ไงร้านนี้อะไรเป็นปัญหา ฮะ หมายความว่ายังไงกันนะ พวกเรามาทำงานนะ ทำงานอย่างร้ายกาจเหมือนพวกนอกกฎหมาย แล้วนี่มันอะไรกันนะ พอหิวก็มากินราเมงร้านเนี้ย กินจนอิ่ม แถมยังใจดีกับพวกเรา <laughs> แล้วมาชวนคุยกันแบบเป็นกันเองซะอีกบรรยากาศที่อบอุ่นแบบนี้มันอะไรกันนะ ถ้าเราอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็กลายเป็นเพื่อนรักกันพอดี <laughs> แบบนั้นก็ดีแล้วไม่ใช่หรือไงกันนะ ดีอะไรกันล่ะ นี่มันทำให้ทุกอย่างเละเทะไปหมดเลยนะ ถ้าฉันเป็นคนร้ายอย่างแท้จริงให้ ถ้าฉันจะเป็นคนร้ายอย่างแท้จริงให้ได้แล้วก็ ต้องทำลายร้านแบบนี้เสียก่อนสิ สิ่งที่ฉันทำตอนนี้ก็คือ ฉันต้องการความโหดเหี้ยม ความโหดเหี้ยมที่ไร้ความปราณี ที่ไม่ใช่ความอบอุ่นแบบนี้ เดี๋ยวสิ ทำไมคิดอะไรจริงจังแบบนั้นล่ะอารุจัง งั้นก็แปลว่า เราต้องทำลายร้านนี้สินะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะท่านอารุ <laughs> ชักปืนแล้ว ดีจังเลยนะคะในที่สุดฉันก็จะได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อท่านอารุแล้ว อุปกรณ์จุดระเบิดเหรอหยิบแบบนั้นหยิบของแบบนั้นมาทำไมกันนะ ฮารุกะเดี๋ยวก่อน <laughs> กดแล้วก็ ฮะ แล้วก็ตุ้ม โอเค นี่พวกนี้มันคุณกินชัดๆ ตรวจสอบระเบิดในรัศมี10กิโลเมตรข้างหน้าได้ค่ะ ใกล้เรามากเลย รัศมี10กิโลเมตรเหรอ นั่นมันในเมืองนี่ หรือว่าใครบุกมา ดูจากคลื่นกระแทกแล้วน่าจะเป็นปฏิกิริยา ระเบิดจากระเบิด C4 ไม่ใช่การระเบิดปืนใหญ่หรือการทิ้งระเบิด เราจะเช็คดูว่า มันเกิดอะไรขึ้น ในตำแหน่งของระเบิดได้ตำแหน่งของระเบิดแล้วค่ะอยู่ในเมืองจริงด้วยจุดศูนย์กลางของที่อยู่ก็คือ ชิบะเซกิราเมง ร้านราเมงชิบะเซกิโดนระเบิดถล่มหายไปแล้วค่ะ <laughs> อะไรนะเป็นไปไม่ได้ไม่มีเหตุผลอะไรที่ร้านจะต้องโดนระเบิดเลยนี่ ที่นั่นมันไม่ใช่จุดศูนย์กลางยุทธศาสตร์หรือว่าถนนสายหลักอะไรนี่นะแล้วใครกันนะ หรือว่าตั้งใจจะเล่นงานฉัน ดังนั้นเอาไว้เอาทีหลังแล้วกันนะเราจะต้องไป ที่นั่นเพื่อเตรียมแผนรับมือแล้วล่ะ ใช่ค่ะ เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน เราจะต้องไปดูที่นั่นกันดีกว่าค่ะ ฉันจะติดต่อรุ่นพี่ Hoshino เอาไว้ก็แล้วกันนะคะ เราไปกันเลยดีกว่า ไม่จริงนะ หัวหน้าต้องปลอดภัยนะ หัวหน้าชิบะ <laughs> คนขโมง เอาละ การที่ระเบิดในทรายเนี่ยมันแบบโหโคตรแบบทรายกระเด็น ร้านหายไปแบบไร้ร่องรอยเลย ทำไมถึง <laughs> อารุกะจัง หน้าซีดเลย ตอนที่19การต่อสู้ ยกโทษให้ไม่ได้ <laughs> ไอ้พวกนี้ก็ อะไรกันนักหนาเนาะหาเรื่องใส่ตัวจริงๆเลย อารุจังเนี่ย เอามันต่อจากอันที่แล้วนี่ <laughs> อารุจัง นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น จริงเหรอเนี่ย นี่เราพังร้าน <laughs> จริงๆเหรออารุจัง <laughs> นี่เราระเบิดร้านราเมงที่ใจดีกับเราเพราะแค่ร้านนั้น ทำให้เราใจอ่อนลงเนี่ยนะ ต้องแบบนั้นแหละ <laughs> เราถึงจะทำ <laughs> เราถึงจะได้เป็นตัวร้ายที่ไร้จิตใจนี่มันพฤติกรรมของคนชั่วร้ายที่ได้ <laughs> นี่มันพฤติกรรมของคน ชั่วร้ายที่คนใจสอบไม่มีวันทำได้อย่างสุดๆไปเลยนี่นะ <laughs> อารุจัง นี่แหละนอกกฎหมายที่ร้ายกาจสุดยอดไปเลยอารุจัง <laughs> แน่นอนอยู่แล้วไม่ผูกมัดกับความรัก แค่ให้เงินมาปัญหาก็คลี่คลาย นี่ก็เป็นคติของเราไงล่ะ ฉันจำได้ฮะ Serika จะพวกนั้นอุตส่าห์ใจดีด้วย แต่ก็มาทำกันแบบนี้อย่างนั้นเหรอ พบคุณชิบะแล้วค่ะ เขาบาดเจ็บแค่เล็กน้อยฉันเลยแนะนำให้หลบหลีกที่กำบังก่อน ดีละ หมายความว่าตอนนี้ ก็ออกวิ่งเล่นได้ตามใจแล้วสินะ ยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาดไม่มีวันยกโทษให้เด็ดขาด โอ้โหพูดปั๊บก็มาปุ๊บเลยแฮะ พอพูดปุ๊บก็มาปั๊บหรือพูดปั๊บก็มาปุ๊บก็ช่างมันเถอะ ถึงจะไม่ใช่จังหวะที่เราต้องการ แต่ยังไงก็เป็นเป้าหมายที่เราต้องจัดการสักวันหนึ่งอยู่ดี ได้เวลาเรียกแรงงานที่จ้างมาแล้ว ใช่ พวกอบิดอส ตอนนี้รู้กันแล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นคนยังไง มายุติเรื่องแบบนี้กันเลยดีกว่าจัดการเลย ได้ค่ะฉันจะระเบิดให้ป่าราบกันเลยนะคะระเบิดให้ป่าราบกันเลยท่า <laughs> อะไรเนี่ย เตรียมตัวมาพร้อมแล้วหรือยังกันล่ะ ฮะ เตรียมดุได้แล้วค่ะ พวกเราต่างหากล่ะที่ต้องแสดงให้เห็นว่า วายร้ายที่แท้จริงนั้นเป็นยังไงน่าจะเป็นฉากอารีนาหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่น่าใช่มั้งมันคนละฉากกันนั่นแหละ ฉากในเมืองอะ จริงๆไม่ต้องจัดแบบนี้ก็ได้นะ แล้วโอ้ แบบเมื่อกี้พลาด ไปกดตั้งค่าอะไรสักอย่าง คือไม่ต้อง ให้ดูอะไรนะว่ามีใครบ้างที่แบบตั้งค่าอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อตั้งค่าให้ดูว่าเมื่อกี้มันให้ดูว่า อะไรนะ เธอชื่ออะไรเนี่ย Hoshino ไม่มีเหรอ Hoshino ไม่มีในตี้เหรอ
陣形を維持しながら
กลัวแบบไม่อ่านเนื้อเรื่องอะไรวะนั่นน่ะ
前進する。
คือจ้างไอ้พวกหมวก ก่อสร้างมิเกล
この辺に確か銀行が。
มันเป็นเลือดแดงเนาะยิงไม่ตายหรอก
うんうん、準備完了。行くよ。さあ、
ถ้าเลือดเหลืองนี่น่าจะตายไปหมดแล้วเนี่ย
お願いします。ありがとう。
จะมีที่กำบังก็ตามที
ライディングにもってこいの場所だね。
เอายิง
ドローン作動開始。行くよ。さあ、お願いします。ありがとう。
โอเคพวกนี้จริงๆด้วย นี่
全弾発射。
ยิงอัดเลยเอาแล้วอารุจังอ่ะอารุจังตัวต่อไปอ่ะ แย่จัง อารุจังอยู่ด่านต่อไปยังไงเนี่ย
簡単な任務だったから当然よ。
ใครทำระเบิดเยอะๆสุดก็น่าจะเป็น Mashiro Mashiro มันไม่ใช่ Shiroko นี่นะ Mashiro อีกตัวหนึ่งแย่จำตัวละครสลับกันไปมาเลยแก ชิโร่เหมือนกันไง แขก <laughs> เจ้าพวกนี้นี่ ทำไมถึงหนังเหนียวกันแบบนี้นะ อะไรอีกแกระเบิด <laughs> ระเบิดอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย นี่มัน อย่าบอกว่า มีอีกพวกหนึ่งมาและทำให้พวกอารุ แบบแก้แบบเป็นแบบทำให้อารุแบบ เลิกหายสงสัยอารุจังหรือเปล่า <laughs> เสียงนี่มัน ปืนใหญ่ค่ะ พบพลขว้างปืนใหญ่จำนวนมหาศาลมากมาย อยู่ห่างกันไป3 กิโลเมตรค่ะ เป็นปืนครก50 มม. ดูเหมือนว่าฝ่ายที่เล่นงาน รับจ้างสารอ๋อ ดูเหมือนว่า ฝ่ายที่ถูกเล่นงานจะเป็นหน่วยรับจ้างสารพัดนะคะ แต่ฉันจะเช็คดูให้ดี เอาปืนครกเหรอใครมาช่วยเหรอหรือเปล่าปืนครกขนาด50 มม.งั้นเหรอ รู้สึกสังกัดของกองกำลังแล้วค่ะ คณะกรรมการวินัยของเฮเกน่าค่ะ มา1กองร้อยเลย เอ๊ะ ยายนั่นหรือเปล่า Tsubaki เหรอ เอ้ยไม่ใช่ดิฮิบาริเหรอฮิบาริแน่เลยปืนนั่นน่ะ ใช่ใช่ใช่ กรรมการวินัยเข้าร่วมรบ มาได้ไง มายุ่งทำไม โอเค20คือสุดท้ายแล้วใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย หรือมันมีต่อ มา กรรมการวินัยเข้าร่วมรบ ฮินาจังมาเหรอ ประธานมุสกิฮารุกะเราตัวนี้แล้วล่ะคนพวกนั้นมันมาแล้ว คนพวกนั้น คณะกรรมการวินัยเฮเกน่ายังไงล่ะ ตามพวกเรามาถึงที่นี่เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย แล้วทำไมถึงมาได้ถูกจังหวะพอดีเลยล่ะ เรื่องจังหวะแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ตูม น้อย ล้มไปแล้ว ผลของระเบิด อ๋อเป้าหมายเงียบไปแล้วค่ะ ยูริมาแฮะ ดีเลยเพิ่มกองกำลังเป็น2หมวด ยูริ พวกนั้นล่ะจะเอายังไงดี นักเรียนจากโรงเรียนนั้นเหรอ โรงเรียนไหนล่ะอาบิดอสใช่ไหม หากขัดขวางการทำงานของราชการก็ถือว่าเป็นศัตรูทั้งหมด เรื่องแบบนี้จะถามอีกอย่างนั้นเหรอ งั้นคงต้องขอให้อยู่เฉยๆแล้วล่ะ แต่เราไม่ต้องอธิบายสถานการณ์กันก่อนเหรอ อธิบายเหรอจะเป็นอย่างนั้นหรือไงกันนะ <laughs> เป็นคนแปลกๆนะอิรุจังเนี่ย ลำพังมาจับตัวปัญหาของโรงเรียนเราก็น่าเสียดายกัน <laughs> ถ้าให้พวกนั้นมาขัดขวางอีกแล้วก็ จัดการไปเลยก็ได้นะเสียดายกำลังว่ะ อะไรเนี่ยคณะกรรมการวินัยมาจับตัวหน่วยรับจ้างสารพัดอย่างนั้นเหรอ เรื่องนั้นยังไม่รู้หรอกค่ะอีกอย่างคณะกรรมการวินัยไม่ได้ส่งสัญญาณมาบอกพวกเราว่ามาดี ยังไงพวกเราก็ยังอยู่ในรัศมีปืนใหญ่แม้จะไม่ได้ตั้งใจจะยิงพวกเราโดยเฉพาะก็เถอะ ถ้างั้น อย่ามาตลกนะพวกเราต่างหากเราที่ต้อง ปราบหน่วยรบสารพัดรับจ้างเนี่ยอย่ามายุ่งเกี่ยวกันทำไม ว่าแต่คณะกรรมการวินัยเป็นกลุ่ม กองกำลังของโรงเรียนอื่นหากพวกนั้น ต่างชมรม อย่างหน่วยสารพัดรับจ้างนะคะ ถ้าหาก ทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองได้ค่ะ อ๋อมันต่างจากหน่วย ยังติดต่อหัวหน้า Hoshino ไม่ได้อีกงั้นเหรอ Ayane จัง ค่ะ ไม่เคยติดต่อไม่ได้นานขนาดนี้เลยนะคะ แล้วเราจะต้องทำยังไงดีล่ะในสถานการณ์แบบนี้ ถามครูดิ เราจะปล่อยให้คณะกรรมการวินัยเอาตัวหน่วยรับจ้างสารพัดไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอ แต่เราสู้กับพวกนั้นไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วจะเอายังไงดีคะคุณครู ห้ามใครขัดเรื่องนี้ฉันจะขัดขวางคณะกรรมการวินัย Shiroko จัง ใช่ค่ะถูกต้องแล้วล่ะ จริงๆความขัดแย้งทางการเมืองนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่คณะกรรมการวินัยเข้ามาทำพฤติกรรม ทางยุทธวิธีในเขตโรงเรียนการปกครองเราแล้วค่ะ ทุกคนจากหน่วยรับจ้างสารพัดก่อปัญหาขึ้นก็จริง แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าคณะกรรมการวินัยจากโรงเรียนอื่นนั้นจะเข้ามาทำพฤติกรรมรุนแรงโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพวกเราได้ ถูกต้องแล้วล่ะ กล้าดียังไง นี่ถือว่าดูถูกโรงเรียนเรานะ เราต้องหาอะไรที่ต้องลงโทษโดยสารพัด พวกนี้จะต้องชดเชยสิ่งที่ทำกับชิบะเซกิ ราเมง <laughs> นักเรียนเอบิดอสเข้าสู่สภาวะสงครามแล้วค่ะ เฮ้ยน่ารำคาญชะมัดเลย ผนึกกำลังกันแค่4คนเท่านั้นเหรอเนี่ย4คนเหรอทำไมเห็นแค่3คนอ่ะ อ๋อมีเราด้วยนี่หว่ามีคุณครูด้วยนี่หว่าแต่เราก็มาเป็นกองร้อยเลยนะแต่คณะกรรมการวินัยนั้นก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่จะเข้ามาอยู่แล้วทุกคนเตรียมตัวต่อสู้เดี๋ยวก่อนค่ะอิรุจัง มีชาวเมืองอยู่ฝั่งตะวัน มีชาวเมืองอยู่ฝั่งวิดอสด้วยค่ะฉันกำลังเช็คให้นะคะ ก็คุณครูไงล่ะ คนนั้นหรือว่าจะเป็นคุณครูจากโรงเรียนชาเล่ ชาเล่เหรอมันคืออะไรเหรอไม่รู้จักอีกเหรอ สักครู่นะคะ ถ้าให้คุณครูจากชาเล่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ ห้ามต่อสู้ค่ะ หมายความว่ายังไงกันนะ อาบิดอสกำลังเข้ามาทางเราแล้วจะยิงแล้วนะ ยิงเฉยเลย ช่วยไม่ได้บุกเลย <laughs> จิรศิษย์น่าจะแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่ฟังอะไรกันเลย ยายนี่เนี่ย <laughs> น่าจะแบบเฮ้ย นายแบบนายกับอิริแล้วมั้งเนี่ย พวกที่ไม่ฟังอะไรแล้วก็ <laughs> บุกไปเลย
フォーメーション B でいくよ。
Formation B ไม่รู้ทำอะไรได้ เป็นพวกเกาะแดงเหรอพวก เกาะแดงคือคนธรรมดาไอ้พวก unit ไอ้เนี่ย unit ไอ้เขาเรียกว่าอะไรพวกลูกกระจอกอ่ะ
行くよ。
ที่เป็นเกาะแดงกันทั้งนั้นเลยถ้าเป็นคนธรรมดา
支援攻撃。お願いします。ありがとう。
ยิงไปเถอะ
軍団発射。
เฮ้ยดูมันทำนี่มันเดินหนี <laughs> ระยะจริงผมอ่ะ โอเค เย่
行くよ。
ระยะยิงอยู่ตรงเนี้ยแบบวิ่งหนี
さあ、お願いします。
อ่ะ ซุปเปอร์บูเอาซุปเปอร์บูดิ
怒ってるってば。
มีอิริคนเดียวเหรอยิงไปเถอะ
火力支援を始め。
ดูดิ ยิงไปก็เท่านั้นแหละ <laughs> ยิงตามอยู่ในระยะ เอาดิหลบได้หลบไปดินี่เกาะเหลืองโดนเต็มๆเลย
移動しよう。お仕置きの時間ですよ。
ใช่เปล่าใช่เกาะเหลืองเปล่าไม่ใช่เกาะเหลืองอะ
みんな、
ทั้งอิโอริแล้วก็ฮารุนะเกาะเหลืองทั้งคู่
お疲れ様でした。
อะไรกันเนี่ยนี่เราแพ้อย่างนั้นเหรอ ว่าไงจีนัตสึเอ้าเออใช่เรา รู้จักจีนัตสึแล้วนี่ เจอกันช่วงแรก <laughs> เจอกันตอนเปิดเกมนี่นี่หว่า คุณครูไม่คิดเลยนะว่าจะเจอกันแบบนี้เนี่ย เราควรจะล่าถอยตั้งแต่รู้ว่าคุณครูอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะเพราะยังไงก็ไม่มีทางชนะเป็นความผิดพลาดของพวกเราเองค่ะ คุณคือโอคุโซระ Ayane อ๋อฉันคือคุณบ้าอะไรฉันคือ <laughs> จากคณะกรรมการแผนการของอบิดอสค่ะบอกสังกัดของคุณมาเถอะค่ะ เรื่องนั้น อาโกะ ฉันเป็นคนตอบเองค่ะฉันจะเป็นคนตอบเอง โรคติดต่อเข้ามาแล้วเหรออ๋อโรคติดต่ออะไรเนี่ยโทรติดต่อเข้ามาแล้วเหรอทำไมผมอ่านแปลกๆวะเนี่ย อาโกจัง เอ๊ะทำไมเรียกอาโกจังอ่ะเมื่อกี้เอริจังอ่ะผู้บริหารอาโกะ คณะกรรมการวินัยหัวหน้าอันนี้คือระดับหัวหน้า สวัสดีนักเรียนอบิดอสทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อว่าอาโกะเป็นผู้บริหารสูงสุดของสังกัดคณะกรรมการวินัยของสถาบันเฮเกน่าค่ะ ขอให้ฉันอธิบายสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ อาโกะคือว่า แบบฟอร์มหนังสือสำนึกผิดอยู่ในลิ้นชัก <laughs> ท้ายมือ <laughs> ที่ทำงานของฉัน <laughs> อิริจังคงจะรู้ดีใช่ไหมคะ <laughs> แบบฟอร์มขอโทษอะ น่าจะทำบ่อยดิ คืออะไร บิดตัว เฮ้อ ทุกคนมารวมตัวกัน หัวเราะเฮ้ๆถือเป็นโอกาสเลยล่ะค่ะ <laughs> แล้วจะระเบิดเนี่ยนะ ใช่ไหม ยกโทษให้ไม่ได้ยกโทษให้ไม่ได้ยกโทษให้ไม่ได้ <laughs> น่าจะระเบิดเล่นจริงๆด้วย เอาไม่ใช่เหรอนึกว่าจะระเบิดซะแล้ว แต่อาจก็ใช่เลยนะ เอาจบแล้วเหรอ ใช่ไหมเนี่ย หมดแล้ว เคลียร์ทุกบทแล้วจบแล้ว นี่ไงบทที่2อยู่นี่ไง พันธมิตรที่ไม่คาดคิด โอเคอย่าพึ่งก็แล้วกันนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะไป part ต่อไปดีกว่าใน part นี้นั้น เปิดกระชาไงล่ะ
お待ちしておりました。
ไอ้นี่มันส่งอะไรมาให้
すぐにでもご命令を。
ขออภัยในความไม่สะดวกอ๋อนี่ก็คือบอกว่า อ่านไม่ได้มันก็คือ360นี่ก็คือไอ้นั่นน่ะ ค่าอะไรนะ
お待ちしておりました。すぐにでもご命。
เราจะเปิดตู้ปกติไอ้ค่าคูปองใช้ไม่ได้ระบบคูปองใช้ไม่ได้จะปิดปรับปรุงระบบคูปอง แต่เราก็ใช้ไปแล้วอะ มันมีจำกัดการขีดด้วยเหรอหรือว่า ผมยกมือขึ้นเฉยๆ
ごきげんよう。あ、
เจ๊อุตส่าห์แบบ
こっちの言葉の方がより自然かもです。
ตั้งใจเขียนทีละนิดทีละนิดเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
はじめまして。
ขอจิเบมาสเตอร์ มาสักทีเถอะนะมันต้องได้สีเหลืองสักอันนะบอกแค่นี้แหละเปิดมา10 อันแล้วเนี่ย นี่ไง เหมือนจะได้ของดีแต่ก็ไม่ได้ของดี มิสเตอร์เอ็มนี่อะ อะไรอ่ะ
ミレニアム学園、
มิเลเนียมกาโกเอ็น
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
คุกสิกุตมะ อะไรอ่ะตอนเปิดเล่นทำไมได้ดีได้ดี ถามจริง ไอ้ยา
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
เฮือ ไม่ไหวแล้ว แล้วไม่ให้พร้อมกันเลยจะได้เปิดทีเดียวแบบ1,000เลย มันจะได้แบบมีสิทธิ์จะได้สีเหลืองบ้างอันนี้ไม่ได้เลย เฮือ
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
แย่ แย่สุดๆไปเลย
ようこそ、先生。今日も一緒に正義のために頑張り。
นี่ไงได้เพชรปลอบใจด้วยอีก20ไม่รู้ไปทำอะไรแต่ก็จะรับอะ เย่บทที่20แล้ว ไม่ใช่บทที่20ดิตอนที่ 20เอ๊ะรู้สึกว่าคาเฟ่เนี่ยมันยังไม่
お待ちしておりました。すぐにでもご命令を。
reset ในเวลานี้เนาะเอ้ย reset เวลานี้ดิ มันเกิน เวลาของ 14 นาฬิกากับ 2 นาฬิกาแล้ว เพราะมันจะ reset ทุก 12 นาฬิกา เอ้ยไม่ใช่ทุก 12 ชั่วโมง อูมากันเยอะจริงๆเลยเนี่ย มาตั้ง 5 คน เอ้ยมีตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้นี่
内部のいくつかの項目から
แต่ก็มา โอเค สวัสดีจ้า 10 แล้วสินะ คารินจัง
先生がそばにいるというだけ
ยีใส่ระดับ 10 แล้ว
特別な気持ちになる。
Tsubaki อ่ะเรายังไม่อัพอยู่ดีอ่ะ
どうしてだろう。
โอเค ลูบหัวกันไปอ่ะ มันได้เรื่อยๆเนาะ
ここに先生の銅像を建てるのはどうかな。手足の関節が動くように作れるよ。
<laughs> แปลกๆอาจจะสร้างหุ่นยนต์เราเนี่ยนะ
お待ちしておりました。
เมื่อแล้วสิ่งที่ต้องทำ
すぐにでもご命令を。
เอาเป็นว่า part หน้าเนี่ย ผมจะเล่นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมจะ ทำเป็นอันนี้แล้วกัน สายใยของ Mashiro แล้วก็จะเอาล็อบบี้ความทรงจำมาใช้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ
ようこそ、先生。今日も一緒に
ไว้เจอกันใหม่ใน
正義のために頑 張りましょう。
Blue Archive ใน part ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ